สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมนะครับ พบกับผมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้เนาะผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้เลื้อยไม้พุ่มไม้เถานะ เป็นไม้ที่ใครหลายคนเกลียดมากที่สุดนะ แต่สรรพคุณทางยานี่เยอะมากเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าพืชชนิดนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
มาดูกันนะครับนี่เลยเนาะพืชชนิดนี้นะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักกันนะครับ 95% เลยที่รู้จักกับพืชชนิดนี้เลยนะพืชชนิดนี้นะครับมีชื่อว่า ตำยานตัวผู้นะครับหรือเคลียตดหมานะหญ้าตดหมูอะไรประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือนะ จะมีอยู่ในทุกภูมิภาคเลยนะครับในประเทศไทยของเรานะจะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะครับลักษณะใบจะแหลมๆอย่างนี้เลยนะนี่นะครับลักษณะใบจะอย่างนี้เลยนะพี่น้องนะครับ95%หรือ 99% นะจะรู้จักดีนะเคลียตดหมูเคลียตดหมาแต่ผมจะเรียกเป็นชื่อทางการนะครับจะเรียกว่าเป็นตำยานตัวผู้นะครับ ตามภูมิภาคนะครับจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับส่วนมากภาคอีสานจะเรียกเคลียตดหมาหญ้าตดหมานะครับภาคเหนือจะเรียกพังโหมอะไรประมาณนี้นะภาคกลางจะเรียก ย่านพาโหมภาคใต้จะเรียกตดหมูตดหมาอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ ตามภูมิภาคนะครับเรียกไม่เหมือนกันนะดอกจะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะดอกของเขาจะออกเป็นสีชมๆส้มม่วงๆนิดนึงนะจะออกดอกเป็นกลวยอย่างนี้นะดอกจะเรียงรายกันเป็นกลวยสวยงามมากเลยนะครับ ตำยานตัวผู้นี้นะครับจัดเป็นไม้เถาขนาดเล็กนะมีกลิ่นเหม็นนะใครที่เคยดมนะจะรู้เลยนะครับเฉพาะตัวผู้นะครับแต่ตัวเมียนะครับใบจะออกสีลายๆขาวๆนะอันนั้นจะเป็นหอมเลยนะจะเป็นอบคล้ายๆอบเชยนะคนไทยเขาจะเรียกอบเชยเถานะครับอันนั้นตัวเมียนะครับ จะเจริญเติบโตแบบไม้เลื้อยเนื้ออ่อนนะลำต้นเป็นสีเขียวนะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2.8 ถึง 5 เซนติเมตรเลยนะก้านใบ กิ่งอ่อนก้านช่อดอกและ ผลมีขนสั้นๆนะครับปกคลุมอยู่หนาแน่นกันมากเลยนะครับ มีเกือบทุกภูมิภาคเลยนะในประเทศไทยเรา ส่วนดอกย่อยนะครับจะมีจำนวนมากอยู่คิดติดกันนะครับเป็นจุกนะอันนี้ดอกของเขานะกลีบดอกด้านนอกจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนด้านในจะเป็นสีม่วงเข้มนะดอกมีลักษณะเป็นรูปทรงกลวยอย่างที่ผมบอกเลยในข้างต้นนะครับ ส่วนผลของเขานะจะมีลักษณะเป็นรูปไข่กลมแบนนะครับผลมีขนาดกว้างประมาณ 0.4-0.5 เซนติเมตรอะไรประมาณนี้เล็กนิดเดียวนะครับไม่โตและยาวประมาณ 0.5 ถึง 0.7 เซนติเมตรอันนี้ก็เล็กนิดเดียวนะนิดเดียวไม่โตนะครับผลแก่ในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคมนะครับจะออกผลแก่แล้วก็จะแห้งนะแล้วก็แตกเมล็ดออกนะครับ ส่วนสรรพคุณทางยานะครับทั้งต้นมีรสขมนะ สรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ อันนี้รวมทั้งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งดอกอะไรประมาณนี้นะ ใบมีรสขมนะ ใช้ทำอาหารบำรุงกำลังนะครับ คนไข้กำลังฟื้นตัวนะครับ หรือคนชรานะ ที่ไม่มีกำลังนะครับ อันนี้สามารถนำใบนะไปต้มน้ำดื่มนะ จะช่วยชูกำลังได้นะครับ สำหรับใครนะที่ปวดศีรษะนะให้นำใบของเขามาตำให้ละเอียดนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วนำมาพอกศีรษะนะ อาการปวดหัวปวดศีรษะจะดีขึ้นนะครับ อันนี้กรณีใบนะ ช่วยแก้ตัวร้อนนะครับ หรือร้อนในกระหายน้ำนั่นเองนะครับ อันนี้ทั้งต้นนะ ใช้เป็นยาถอนพิษเหล้านะ ยาสูบและพิษจากอาหาร อันนี้ก็ทั้งต้นเหมือนกันนะครับ เป็นราชาถอนพิษเช่นกันกับต้น รางจืดเลยนะครับ ออกฤทธิ์คล้ายกันนะครับ รากมีรสผลเย็นนะครับ รากนะ ในกรณีรากจะมีรสที่ขมและเย็นนะ ใช้ฝนหยอดตานะครับ แก้ตาฟางตาแฉะนะ ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ระบุว่านะครับ ให้ใช้รากนำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้ตาฟางตาแฉะตามัวได้เช่นกันนะครับ ส่วนผลและใบนะครับ ใช้เป็นยาแก้อักเสบที่คอและปากนะ ใครที่มีนะครับ อาการอักเสบที่คอและปากรวมถึงนะครับ ใช้เป็นยาแก้อาการปวดฟันได้อีกนะครับ รากใช้ต้มกับน้ำดื่มนะ จะช่วยทำให้อาเจียนง่ายนะครับ ใครที่อาเจียนยากนะครับ ให้นำรากของเขามาต้มน้ำดื่มจะอาเจียนได้ง่ายเลยนะครับ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารได้เช่นกันนะครับ อันนี้ทั้งต้นยอดและเถาใช้ผสมในตำรับยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ เป็นยาขับลมในลำไส้บำรุงธาตุแก้เจ็บท้องจุกเสียดแน่นแก้นิ่วได้เช่นกันนะครับ อันนี้ในกรณีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสรรพคุณอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ รวมถึงนะครับสรรพคุณในตำรับยาอื่นก็มีผสม ส่วนผสมของ ตำยานตัวผู้เลยนะครับ ส่วนรากของเขานี้จะมีสรรพคุณทางยาเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ รากมีสรรพคุณแก้โรคซางตานขโมยรักษาดีซ่าน แก้ท้องเสียลำไส้พิการ แก้อาการจุกเสียดช่วยขับน้ำเหลืองเสียเลยนะครับ รากนี้นะครับจะมีนะสรรพคุณ ยาเยอะกว่า ทาง ลำต้นและใบนะครับ ส่วนเถามีสรรพคุณแก้ธาตุพิการนะ เป็นยาอายุวัฒนะแก้ซางตานขโมยได้เช่นกันนะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เคลียร์ตดหมูหรือตดหมาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้องนะครับคิดว่านะครับมีประโยชน์มีสาระก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนที่จะเอาไปทำเป็นยานะ ให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณดูก่อนนะครับให้ไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับก่อนที่จะไปทำยากินเองนะครับจะได้ปลอดภัยนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ